สวัสดีครับ พบกับ Legal iNDy VARiETY ครับ ช่วงนี้ก่อนที่จะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย นะครับ ก็จะมีการตอบแบบสอบถามของประชาชนนะครับ แล้วก็ของบุคคลภายในหน่วยงานของรัฐเกี่ยวกับ การวัดความรู้ความโปร่งใสและคุณธรรมของ หน่วยงานของรัฐนั้นนะฮะ โดย ภายนอกเนี่ยเป็นตัว E อี ไอ ที ตัวบุคคลภายในที่เป็นหน่วยงานของรัฐผู้ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐนั้นน่ะนะครับเป็นตัว I นะ I กับ E ผมเรียกสั้นๆ ผมจะให้ข้อสังเกตเกี่ยวกับการตอบแบบสอบถามเนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่า ถ้าท่านตอบแบบมีอคติ นะครับมันก็จะทำให้คะแนนเนี่ยได้น้อย มีอคติหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าในกรณีที่คำถามในเชิงบวกไม่ว่า I หรือ E นะครับถ้าหน่วยงานของรัฐได้ปฏิบัติตามตัวชี้วัดที่คำถามเหล่านี้จะถามท่านเนี่ยไม่ว่าตัว I หรือตัว E เนี่ยถ้าหน่วยงานของรัฐได้ปฏิบัติแล้วนะครับท่านก็ตอบไปเลยว่ามากที่สุดครับ นะ ถ้าหน่วยงานของรัฐยังไม่ปฏิบัติท่านก็ตอบไปว่าน้อยหรือไม่มีเลยอย่างเงี้ยถ้าคำถามเชิงบวกนะฮะ ถ้าคำถามเชิงลบนะครับอย่างเช่นว่ามีการเรียกรับเงินหรือไม่หรือ ได้รับเงินทิปหรือไม่ท่านได้จ่ายทิปหรือไม่ถ้าท่านไม่ได้จ่ายท่านก็บอกว่าไม่มีเลย นะครับท่านอย่าไปตอบแบบคาดเดา ในส่วนของตัว I เนี่ย ท่านก็มั่นใจได้เลยว่าถ้าท่านเป็นตัว I นะคือบุคคลที่ทำงานในหน่วยงานของรัฐแห่งนั้นเนี่ยไม่น้อยกว่าหนึ่งปีเนี่ย แต่ตลอดเวลาที่ท่านทำงานหนึ่งปีเนี่ยท่านไม่เคยเรียกรับเงิน หรือไม่เคยเห็นใครเรียกรับเงินเลยท่านก็ตอบว่าไม่มีไปเลยครับอย่าไปสันนิษฐานว่าอุ้ยการซื้อขายภาครัฐมันต้องมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเขาถามการรับรู้ของท่าน ท่านรู้ท่านเห็นไหมนะครับเขาไม่ได้ถามบทสันนิษฐานของท่าน นะเพราะฉะนั้น การตอบในลักษณะนี้นะครับต้องตอบตามความเป็นจริงเขาถามการรู้ของท่าน เขาไม่ได้ถามความรู้สึก <laughs> เขาถามข้อเท็จจริงหรือที่ท่านในฐานะเป็นประจักษ์พยานน่ะที่ไปติดต่อในหน่วยงานของรัฐแห่งนั้นคือตัว E หรือปฏิบัติงานในหน่วยงานของของรัฐแห่งนั้นนะครับคือตัว I เนี่ยครบหนึ่งปีเนี่ยท่านเจอเห็นเหตุการณ์แบบนี้หรือไม่ นะครับ และผมเน้นย้ำเสมอนะครับว่า ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าทุกคนกระทำการโดยสุจริตครับมาตราหกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่ง ถือว่าเป็นหลักกฎหมายทั่วไปด้วย คือต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าทุกคนกระทำการโดยสุจริต เว้นแต่มีพยานหลักฐานมาสนับสนุนว่าเขาไม่ได้สุจริตนะครับเมื่อเราไม่มีไม่รู้ไม่เห็นเนี่ย ก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าสุจริตนะครับท่านเดินเข้าไป หน่วยงานของรัฐแห่งนั้นปรากฏว่าเขามีแผนผังขั้นตอนการปฏิบัติงานครบถ้วนแล้วเจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติตามครบถ้วนท่านก็ตอบไปเลยครับมากที่สุดท่านไม่ต้องไปหวงอย่าไปแทงกั๊กนะครับไม่เล่นใช้เล่นไฮโลนะฮะ มาก อย่างเงี้ยคะแนนก็จะต่ำลงนะครับอันนี้นำเสนอเกี่ยวกับการตอบแต่ จะต้องปฏิบัติราชการตามตัวชี้วัดนะไม่ใช่ว่ามุ่งเน้นแต่ตอบแบบคะแนนเอาคะแนนอย่างเดียวโดยที่หน่วยงานไม่ทำเช่น E แรกเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่ท่านติดต่อปฏิบัติงานให้บริการแก่ท่านตามประเด็นดังต่อไปนี้มากน้อยเพียงใด เป็นไปตามขั้นตอนที่กำหนด นะครับผมไปติดต่อส่วนราชการแห่งนี้ผมก็ตอบมากที่สุดเพราะเขาเป็นไปตามที่ขั้นตอนที่กำหนด นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นไปตามขั้นตอนเลยนะฮะท่านก็ตอบไปเลยน้อย แต่ท่านมันเป็นไปตามขั้นตอนแล้วนะฮะท่านตอบมากที่สุดไปเลย เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดไหมติดไว้ว่าสองวันจะได้รับใบอนุญาต ก็สองวันหรืออาจจะก่อนหน้านี้ก็ถือว่ามากที่สุดนะฮะ ถ้าเกิดว่า ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ก็ยังไม่ออกอย่างเงี้ยท่านก็ตอบมาก หรือโอ้โหเป็นเดือนเลยท่านก็ตอบน้อยเงี้ยแต่ผมตอบมากนะครับเพราะว่าผมได้รับการบริการดีนะฮะ E ที่สองเนี่ยเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่ท่านติดต่อปฏิบัติงานให้บริการแก่ท่านเป็นผู้มาติดต่ออื่นอย่างเท่าเทียมกันมากน้อยเพียงใดก็มีระบบคิวไอ้ก็ดีครับเท่าเทียมนะครับไม่เลือกปฏิบัติ นะก็มีคิวมีอะไรจองคิวออนไลน์อะไรก็ว่าไปนะครับมีระบบการจองคิว หรือมีการระบบคิวนั่นเองนะฮะ เนี่ย อี สาม หน่วยงานของ ที่ท่านติดต่อนะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินงานบริการอย่างตรงไปตรงมาไม่ปิดบังข้อมูลสอบถามอะไรถามได้ตอบได้มีฝ่ายประชาสัมพันธ์ อย่างนี้นู่นนี่นั่นก็ตอบว่ามากไปเลยครับถ้าเขามีนะครับถ้าเขาไม่มีก็บอกว่าไม่มีเลยแต่ถ้าบอกว่าเขามีแล้วยังตอบมากอยู่เนี่ย ผมไม่เห็นด้วยนะเพราะว่าท่านสะท้อนความเป็นจริงไม่นั่นนะยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรก็ว่าไปนะครับในระยะเวลาหนึ่งปีที่ท่านมาท่านเคยถูกเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐติดต่อเรียกร้องให้ใช้จ่ายเงิน คือมีทิปไหมนะฮะมีทิปไหมเงินก็ไม่มีครับ เขาไปถามก็บริการดีทรัพย์สินมีไหมประโยชน์อย่างอื่นนะครับให้ลดราคาพาไปเที่ยวให้บัตรคอนเสิร์ตอะไรพวกนี้มีไหมไม่มีครับไม่มีก็ไม่มีถ้าท่านโดนเรียกก็ตอบว่ามี นะครับ ถ้าท่านไม่โดนเรียกก็ ตอบตามความเป็นจริงครับไม่ต้องตอบบทสันนิษฐานนะ นะครับ เขาถามว่าท่านเคยไหม เขาไม่ได้ถามว่าท่านสันนิษฐานของท่านนะ นะครับอันนี้ก็ไม่มีนะครับ หน่วยงานที่ท่านติดต่อมีการดำเนินงานโดยคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนหรือส่วนรวมเป็นหลักมากน้อยเพียงใด ก็ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับประโยชน์ของประชาชนส่วนรวมไหม ก็ ส่วนรวมนะนะครับเพราะว่าเขาก็เอามา ใช้เพื่อประโยชน์นะครับก็ไม่เคยเห็นรถยนต์ของคันนี้ไปจอดตามสิ่งที่ไม่ควรจอดเช่นอโคจรตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะก็ครับ ถัดไปฮะ ถัดไปการเปิดเผยข้อมูลของหน่วยงานที่ติดต่อมีลักษณะมากประชาสัมพันธ์มี อะไรอะไรอะแผ่นพับมีเจ้าหน้าที่คอยติดต่อ มีหลายช่องทางแน่นอนครับมีทั้งเว็บไซต์มีทั้ง Facebook มีทั้ง เมนนวลนะฮะหน้าสำนักงานก็มากที่สุดไปเลยถ้าเขามีครบนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีช่องทางเดียวก็น้อยสุดนะฮะหรือไม่มีเลยอย่างเงี้ยก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเขามี หลายช่องทางเนี่ยในความเห็นผมผมตีความว่าอย่างน้อยสองช่องทางเนี่ยนะฮะก็ ถือว่ามากแล้วนะครับ อี เจ็ด ครับหน่วยงานที่ท่านติดต่อมีการเผยแพร่ผลงานหรือข้อมูลที่สาธารณชนควรรับทราบอย่างชัดเจนมากน้อยเพียงใดอันนี้เป็นการเปิดเผยข้อมูล นะครับเกี่ยวกับเรื่องที่สาธารณชนควรรู้ก็อย่างเช่น ข้อมูลองค์กรหน่วยงานนะครับมีแผ่นพับให้ดูไหมนี่สำนักงานก็มีฮะ ข้อมูลเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่การให้บริการมีไหม ก็มีครับอ่าก็ถ้าหน่วยงานที่ผมไปติดต่อนะ แต่เป็นหน่วยงานอะไรผมไม่ขอบอกละกันนะครับก็มีผมก็ตอบมากสุด จะไม่ต้องไปแทงกั๊กครับไม่ต้องแทงกั๊ก แต่ถ้าไม่มีก็คือไม่มีนะฮะ อี แปด หน่วยงานที่ท่านติดต่อมีช่องทางรับฟังความคิดเห็นติชม ในการให้บริการไหมก็มีครับ มีกล่องรับฟังความคิดเห็นนะครับ ติดไว้หน้าประตูเลยก็ตอบว่ามีนะฮะ ถ้าไม่มีเลยก็ตอบว่าไม่มีครับ ไม่ใช่ว่าเห็นอยู่ตามตาก็บอกว่าไม่มีอะไรอย่าไปมุสาครับ หน่วยงานเองก็ไม่ใช่ว่าจะ มุ่งเน้นแต่คะแนนอย่างเดียวต้องปฏิบัติราชการให้เป็นไปตามมาตรฐานอยู่แล้วเพราะว่า ไอ ที เอ เนี่ยเป็นการปฏิบัติราชการทั่วไปตามปกติเพื่อความโปร่งใสและคุณธรรมขององค์กรนะ ไม่ได้หมายความว่าหน่วยงานนั้นจะไม่มีการทุจริตนะเพียงแต่ว่าหน่วยงานนั้นปฏิบัติราชการด้วยความโปร่งใสครับ โปร่งใสหมายความว่าอ่าผมอย่าง ง่ายๆครับ กรณีของ ไอ ที เอ เนี่ยมันทำให้ผนังของหน่วยงานเนี่ยเป็นกระจกใส สามารถมองจากข้างนอกทะลุเห็นการกระทำของคนข้างในได้อันนี้คือ ไอ ที เอ ถ้าเป็น ไอ ที เอ ไม่ผ่านก็คือทึบแสง นะครับทึบแสงมองมองจากข้างนอกอาคารไม่เห็น นะครับโอกาสที่จะทำการทุจริตเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าผนังมันทึบแสง กับผนังมันโปร่งแสงอันไหนจะเกิดขึ้นได้ดีกว่ากัน นี่คือหน้าที่ ไอ ที เอ นะครับไม่ได้หมายความว่าคนในสำนักงานนั้นน่ะจะไม่มีการทุจริตนะแต่ว่ารับรองว่าผนังสำนักงานนี่มองมาจากข้างนอกเห็น นะครับ โอเค อี เก้า ครับหน่วยงานท่านติดต่อมีการชี้แจงและตอบคำถามตอบข้อสงสัยกรณีนั้นชัดเจนมากน้อยเพียงใดโอ้มีเบอร์โทรคนที่ผู้บังคับบัญชาสูงสุดให้บริการเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยก็มากสุดครับผู้อำนวยการ หน่วยงานที่ท่านติดต่อมีช่องทางให้ผู้มาติดต่อร้องเรียนทุจริตได้หรือไม่มีครับมี มีช่องทางมีเรียบร้อยนะครับเป็นหน่วยงานที่ดีครับที่ผมตอบอยู่เนี่ย เจ้าหน้าที่ ที่มาติดต่อครับมีการปรับปรุงคุณภาพการปฏิบัติงานให้ดีขึ้นไหมมีการปฏิบัติงานไหมท่านก็ต้องเปรียบเทียบนะปีที่แล้วเป็นยังไงปีที่แล้วไม่มีบัตรคิวไม่มีการจองออนไลน์อย่างเงี้ยนะปีปีนี้ก็มีขึ้นก็ก็มากนะฮะ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ยนะครับหน่วยงานที่ท่านติดต่อมีการปรับปรุงวิธีการขั้นตอนการดำเนินงานให้บริการให้ดีขึ้นก็มากครับมีบัตรคิวเพิ่มขึ้นบัตรคิวออนไลน์นะฮะ หน่วยงานที่ท่านติดต่อมีการนำเทคโนโลยีโอเคมีครับมี ไลน์ Official นะฮะ มีนะครับ หน่วยงานที่ท่านติดต่อเปิดโอกาสให้ผู้รับบริการผู้มาติดต่อรู้เข้ามีส่วนได้เสียในการปรับปรุงดำเนินการมากน้อยเพียงใด ก็มีช่องทางรับฟังความคิดเห็นนะฮะก็โอเคครับมากสุด หน่วยงานที่ท่านติดต่อมีการปรับปรุงการดำเนินงานการให้บริการให้มีความโปร่งใสมากน้อยเพียงใด มากที่สุดนะฮะ นะก็เขาก็เอาไปปรับปรุงนะจากที่ไม่มีบัตรจอง ถัดไปนะครับ การเข้าการการเข้ามาในระบบนี้นะครับก็ เข้ามาโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพศชายกรอกเข้าไปฮะประถมสูงกว่าปริญญาตรีนะครับ ท่านมาติดต่อสถานีในฐานะที่เป็นบุคคลทั่วไปครับเอาเรื่องสนับสนุนแล้วกันนะฮะ ก็ไม่มีนะครับผมบันทึกฉบับร่างไว้ก่อนแล้วก็กดส่งฉบับร่างนะครับแล้วก็กดส่งผลสำรวจนะฮะท่านเสร็จแล้วเนี่ยแต่ว่าในคลิปนี้ผมขอบันทึกฉบับร่างไว้แล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ITA เนี่ยตอบตามความเป็นจริงนะเพียงแต่ว่าผมนำเสนอมุมมองว่าท่านควรมีตอบโดยมีทัศนคติในเชิงบวกถ้าหน่วยงานของรัฐนั้นน่ะเขาปฏิบัติตามถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับในเชิงบวกถ้าคำถามในเชิงลบ ถ้าคำถามในเชิงลบก็ตอบ ในลักษณะที่ว่าไม่มีท่านไม่ต้องไปตอบบทสันนิษฐานเพราะเขาถามการทุจริตนะไม่ได้เปิดแขกนะครับไม่ได้เปิดเรียกแขกนะไม่ใช่เปิดแผลเรียกแขกนะครับแต่เป็นการปฏิบัติราชการให้มีความโปร่งใสเท่านั้นเองนะครับ เอ่อแล้วก็ข้อมูลของท่านเนี่ยจะเก็บไว้เป็นความลับนะครับ นะก็ไม่ต้องกังวลสำหรับผู้ตอบคำถามนะฮะตัว E เนี่ยคือบุคคลภายนอกนะครับตอบแบบสอบถามนะครับโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับตอบตามความเป็นจริงนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มุ่งหมายว่าท่านจะต้องไป ตอบแบบ ตอบแบบนั่งเทียนตอบเนี่ยไม่เอานะครับหมายถึงว่าถ้าหน่วยงานของรัฐแห่งนั้น ปฏิบัติราชการเป็นไปตามตัวชี้วัดนี้แล้ว ท่านก็ตอบมากสุดไปเลยไม่ต้องไปตอบแทงกักนะ นะครับโอเคตอบตามความเป็นจริงนะฮะแล้วก็ ตอบถ้ามีตอบมากสุดไปเลย